สัปดาห์หน้าลอยกระทงครับ มีคู่ไปลอยกระทงหรือยังครับปีนี้น้องไหม
ค่ะ มีน้องหมาแล้วค่ะ
โถเซ็งเลยเฮ้ยบอกมีเพื่อนชายคนสนิทไม่ใช่เหรอ
อ้าวเนี่ยคุณ
ฮะ
อืม <chuckles>
ก็ก็เพื่อนไงก็เพื่อนเออคนเรามันก็ต้องมีเพื่อนสิ
อ้าวเหรออ๋อ โอเค เออ ก็จริง
เออแล้วก็เธอก็ชวนเพื่อนเขาไปลอยกระทงแล้ว
เพื่อนอยู่ไกลไง อยู่ต่างจังหวัด
เอาเหรอไม่เป็นไรไปนัดเจอกันที่นี่
อืม ไปที่ไหนจ๊ะ?
ไปที่ตาก
อา
เพราะว่านี่ลอย
ดิฉันได้กางเกงไป
อันนั่นแหละนั่นแหละงานนั่นแหละกระทงสายคือคือถ้าตากนี่ต้องกระทงสายนะครับท่านผู้ชมได้เวลาไปเช็คอินแล้วนะครับแลนด์มาร์คสำคัญ
อืม อ้าว ค่ะ
อ่าก็เรียกว่ามีทั้งวัฒนธรรมมีประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับที่นี่นะฮะที่ตากครับท่านผู้ชมพาไปดูเลยนะฮะน้องทิพย์พาไปที่จังหวัดตากในช่วง
อืม
Talk of the Town ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้เจอเจอกับทิพย์เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมแบบจุใจแน่นอน แล้ววันนี้เมื่อกี้ได้เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ คุณผู้ชมเดาออกแล้วใช่ไหมคะที่นี่ก็คือเทศบาลเมืองตากนั่นเองค่ะ เมืองแห่งนักรบ เมืองแห่งผู้กล้า มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทิพย์ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้มีไกด์กิตติมศักดิ์ของเทศบาลเมืองตากด้วยนั่นก็คือนายกเล็กของที่นี่ค่ะ งั้นเราไปพบกับท่านนายกเล็กเมืองตากกันเลยค่ะ และตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านนายกเล็กเมืองตาก ท่านณพลชยานนท์ภักดีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านนายกแม็ก
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนายกก่อนนะคะ กับการดำรงตำแหน่งนายกสมัยที่สอง
ครับ
บอกเคล็ดลับได้ไหมคะ
ผมมองเรื่องปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยเมืองก็ต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่ก่อนนะครับแต่คราวนี้ผมก็ยกระดับขึ้นมานิดนึงก็คือว่าสร้างให้เป็นเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ นะครับเพราะว่ายุคสมัยปัจจุบันนี้เป็นยุคของ
อืม
เอ ไอ ต้องบอกว่า เอ ไอ กับจังหวัดตากเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าคนจังหวัดตากยังคุ้นชินนะฮะกับพฤติกรรม
ค่ะ
การใช้ชีวิตอย่างเดิม แต่สิ่งที่ผมเน้นมากเลยก็คือว่าใช้ในการเรียนครับ Learning City ก็คือว่าการสร้างเมืองให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ครับ ก็คือว่าเราเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้เป็นห้องเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าจังหวัดตากเนี่ยเป็นเมืองประวัติศาสตร์ คราวนี้ผมก็เลยเอาความเป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นเมืองของนักรบเนี่ยครับเป็นหลักสูตรการเรียน แล้วก็ดึงผู้ที่มีความรู้ต้องบอกว่าเป็นเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
นำมาถ่ายทอดความรู้ แต่คราวนี้เราไม่ได้ถ่ายทอดเฉพาะความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์การต่อสู้อย่างเดียวถ่ายทอดในส่วนของสิ่งที่เป็นศิลปะการต่อสู้อาหาร
อืม
นะครับ อาหารเราก็บอกว่าร้อยรถเสบียงเคียงข้างนักรบ เมืองที่มีหลักประกันความมั่นคงในชีวิตนะครับให้กับประชาชนก็คือว่าก็เริ่มต้นตั้งแต่แรกครับว่าคือตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิตเนี่ยครับ ท้องถิ่นเนี่ยจะดูแลประชาชนอย่างไรคนเราเกิดมามีการศึกษานะครับแล้วก็มีอาชีพนะครับเจ็บป่วยมีคนรักษา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็มันก็คือพื้นฐานที่เป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับชีวิตตนเองได้แล้วว่า ถ้าหากว่าเกิดมาเนี่ยชีวิตคงไม่ถูกทอดทิ้งแล้วนะครับเพราะว่าเกิดมาปุ๊บอย่างน้อยก็ได้เรียนหนังสือนะครับโตมาก็ได้มีงานทำเวลามีอาการเจ็บป่วยก็มีคนรักษา
ค่ะ นายกแม็กคะทราบว่าท่านนายกแม็กเนี่ยอายุน้อยที่สุดเลยในบรรดาท่านนายกเล็ก
ครับ
มีความยากง่ายในการบริหารงานยังไงคะ รวมถึงการปรับตัวเข้ากับคนรุ่นเก่าด้วย
คือเวลาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมันก็เข้าใจกันแต่ว่าสิ่งที่ คนจะไม่เข้าใจเราก็คือในเรื่องของระเบียบกฎหมายครับ
ค่ะ
คือผมมองว่าประเทศไทยที่มันโตช้าเพราะกฎระเบียบมันเยอะครับเรากลัวมากเกินไปเรามาชี้วัดในเรื่องของความสุจริตโปร่งใสอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาแข่งขันกัน
ค่ะ อืม
แต่เราไม่ได้มาชี้วัดกันในเรื่องของประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเมื่อเกิดปัญหาใครแก้ไขปัญหาให้ได้ไวกว่ากัน
ใช่ อืม
อันนี้คือประสิทธิภาพ
ชวนเที่ยวสักนิดนึงค่ะมาถึงที่นี่เนี่ยเมืองตากมีไฮไลท์ท่องเที่ยวอะไรเด็ดๆบ้างคะ
ครับ ครับเยือนเมืองตากสักการะพระเจ้าตากครับเมื่อสักการะพระเจ้าตากเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเมือง นะครับเราก็ต้องมาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์เมืองเฉลิมพระเกียรติถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คสำคัญสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีแล้วก็มีจุดถ่ายรูปที่สวยงามนะครับโดยบริเวณตรงเนินนะฮะตรงหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม เมื่อกี้สนใจพิพิธภัณฑ์ของเมืองตากมากเลยค่ะ
ครับ
ภายในพิพิธภัณฑ์เมืองตากจะมีเรื่องเล่าของเมืองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับเรามีรูปแบบนะครับในการชมเนี่ยว่าเป็นรอยพระบาทที่ยาตรา นะครับเนื่องจากว่าพิพิธภัณฑ์เมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยมาเยี่ยมเมืองตากนะครับมาประทับอยู่ที่
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เมืองแห่งนี้นะครับซึ่งอดีตเนี่ยเป็นเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดในที่ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นโต๊ะทรงงานของท่านจะมีภาพเก่าแก่ของเมืองในสมัยก่อนนะครับรวมถึงศิลปวัฒนธรรมต่างๆอย่างเช่นกระทงนำกระทงตามนะครับ
ค่ะ
กระทงสายซึ่งเป็นกระทงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทานนะครับ
อืม
ให้กับคนเมืองตากลงลอยเป็นปฐมฤกษ์นะครับในค่ำคืนของวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันลอยกระทงที่ของทุกๆปีนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะพระราชทานกระทงนะครับลงลอยเป็นปฐมฤกษ์ให้กับคนจังหวัดตากครับ
ค่ะ นายกคะเมืองเราเป็น Learning City ได้ยินว่าท่านนายกให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนในเรื่องของการ study ด้วยเหมือนกัน ให้ความสำคัญเรามีการพัฒนาการเรียนรู้ยังไงบ้างคะ
เอาปัญหาก่อนนักเรียนเนี่ยหนีเรียนเยอะครับผมก็คิดว่าเราจะทำยังไงล่ะครับให้กับนักเรียนทำให้นักเอาแค่ให้นักเรียนอยากมาโรงเรียนก่อน
อยากเรียน เออค่ะ
ครับแล้วผมก็พยายามเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนครับ
ค่ะ
แม้ว่าเป็นเด็กนอกเขตก็ยังอนุญาตให้เข้ามา
อืมอืม
เรื่องของการศึกษาเนี่ยเราไม่ควรปิดกั้นและให้เรียนเป็นลู่วิ่งครับ
ยังไงคะ
ครับก็คือใครอยากเรียนวิศวะก็ไปเรียนลู่วิ่งวิศวะใครอยากเรียนเป็นหมอก็ไปลู่วิ่งเป็นหมอเป็นพยาบาล
อา ก็คือเห็นอาชีพของตัวเองเลยตั้งเป้าได้เลยอยากเป็นวิศวะต้องเรียนอันนี้หนึ่งสองสามสี่
คิดก่อน ตั้งตั้งเป้าเลยครับ ใช่ครับ แล้วเขาก็มีความสุขกับการเรียนครับเพราะว่าเขาเรียนในสิ่งที่เขาอยากเป็นถ้าหากว่าเราเรายังดึงดันเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเน้นตัวเนี้ยมันเกิดความรู้สึกต่อต้านว่าเขาจะเรียนไปทำไมในเมื่อเขาเรียนในสิ่งที่เขาไม่ได้ใช้การเรียนตรงนี้เนี่ยครับตั้งแต่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่ ม ห้า ม หก
ค่ะ
อยากเปลี่ยนสายเมื่อไหร่เปลี่ยนได้เสมอครับ วันนี้อยากเป็นวิศวกรแต่ปีถัดไปวิศวกรรู้สึกไม่เหมาะกับเราอยากไปเป็นยูทูบเบอร์มีห้องยูทูบเบอร์ให้เรียนครับ
อืม ค่ะ ไอ้ยานี่สมัยใหม่จริงๆนะยุคนี้อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลย
นะครับ อ่า ครับก็เปลี่ยนห้องไปเรียนได้เลย
นายกจัดให้อือหือ
ครับเด็กเนี่ยจากเดิมเนี่ยครับเคยที่แบบว่าอยากมาเรียนบ้างไม่อยากเรียนบ้างนะครับบางคนหนีเรียนก็มีพอหลังจากเราทำหลักสูตรตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอัตราการหนีเรียนน้อยลงนะ
อ๋อ
ครับเด็กอยากมาโรงเรียนมากขึ้น นะครับเราวัดผลกันตรงนี้เอง
ค่ะ แหมสมเป็น Learning City จริงๆนะคะด้านหลังนี้ก็มีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ครับ
มีที่มายังไงคะนายก
ครับสะพานนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าในเมื่อครั้งโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ค่ะ
ได้มีนโยบายนะครับในการสร้างนี้สร้างสะพานนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นเส้นทางสัญจร
ค่ะ ส่วนทางด้านหน้านี้นี่ปกติจัดตลาดวินเทจด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อด้านหน้านี้จะเป็นตลาดเย็นเวลานักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวถ่ายภาพกับวิวแม่น้ำปิงนะฮะก็จะ
อืม
มาแวะซื้อของนะครับที่บริเวณริมถนนตรงนี้
ค่ะ โอ้มันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองตากเลยเนาะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปอนาคตเรามีวางแผนในการพัฒนาต่อยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับคือในตอนนี้นะครับเป้าหมายที่ผมวางไว้เนี่ย นะครับถ้าหากว่ากำหนดเป็นวิสัยทัศน์ก็บอกว่าเป็น Happy City
อืม
เมืองแห่งความสุขครับ เมืองอัจฉริยะน่าอยู่
เห็นรอยยิ้มของทุกคนค่ะ
เมืองแห่งความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้เนี่ยครับความสุขเนี่ยเกิดขึ้นได้เนี่ยผมเองก็ในสมัยที่จะดำรงตำแหน่งนะครับในสมัยนี้เนี่ยสองอย่างเป็นเรื่องหลักครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเรื่องการศึกษา
อืม ถ้าชาวเมืองตากดูอยู่ตอนนี้เนี่ยท่านนายกอยากพูดอะไรกับคนตากบ้างคะ
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับภาคภูมิใจในความเป็นเมืองตากของเรานะครับแม้ว่าเมืองตากเราจะเป็นเมืองเล็กนะครับแต่เราเป็นเมืองเล็กที่ประชาชนอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างมีความสุข แล้วก็อยากจะทำให้เมืองทั้งเมืองนะครับมีแต่รอยยิ้ม
ท้ายที่สุดนี้เวลาเราสั้นเหลือเกินค่ะอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวงานลอยกระทงสายของเมืองตากหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็เทศบาลเมืองตากนะครับได้มีกำหนดจัดงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงนะครับตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยกำหนดให้มีพิธีเปิดในคืนวันที่สองพฤศจิกายนครับตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นนะฮะขบวนแห่ของเรายิ่งใหญ่อลังการนะครับสมชื่องานกระทงสายไหลประทีปพันดวงที่เราจัดขึ้นในทุกๆปีนะครับ
เป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองตากของทุกๆปีเลยนะคะนายกค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายกแม็กมากๆนะคะที่สละเวลาพาพวกเราเที่ยวรอบเมืองตากขนาดนี้สัปดาห์หน้าเรายังขึ้นเหนือไปต่อค่ะคุณผู้ชมแล้วจะเป็นเทศบาลไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสัปดาห์นี้ทิพย์แล้วก็ท่านนายกแม็กต้องลาแล้วค่ะคุณผู้ชมลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ ใช่ครับ ครับ
และสัปดาห์หน้า Talk of the Town ค่ะ พาไปที่เขรางนครลำปางนะคะ เขาบอกว่าน่าสนใจมาก
โอ้โฮ
ๆ อย่าลืมติดตามชมวันเสาร์หน้านะคะ
ครับ